ก็บอกว่าไม่ใช่ผู้ชายคือผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้ชายอืม
อ๋อที่อยู่อังกฤษอ่ะ
เออพี่ไม่พี่มิวพี่บอกก็ยิ่งรักอะดิจบ
จบ
จบดิ
อ๋อมิน่าล่ะเจ๊ เจ๊ในวุ่นวายก่ายกองจริงๆตอนสมัยที่ น้าฝาชีชาวบ้านเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีเจ๊ก็โทรศัพท์มาสั่งคนนั้นสั่ง
อ่าอ่าใช
ใช่ใช่
คนนี้มีหน้าล่ะ
่ใช่
โจ๊กก็
เจ๊
ใช่
เล่าวันเนี้ย
นั่นเนี่ยอยู่ดี
ใช
เออ
ไม่ว่าดีเนี่ยเจ๊เห็นไหมล่ะตอนฝาชีชาวบ้านมาเป็นนายกรัฐมนตรีเจ๊ก็โทรสั่ง
่ ก็มัน ใช่ใช่
แต่ว่าเจ๊อยู่ไม่อยู่ดีเนี่ยเจ๊เนี่ย
ใช
ไม่ได้
ดิ้นหาเรื่องเนี่ย
่
ไม่ได้พูดอะไรมากแค่บอกว่าขอนิดนึง
แล้วตกลง
เออขอนิดนึง
แล้วยังไงแล้วนี่เจ๊ไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เขาเหรอแล้วนี่เธอไม่มีตังค์เหรอ แล้วนี่ประเทศชาติเนี่ยยึดทรัพย์มาก็ยังไม่ได้กางเกงใน3ตัวยังไม่ได้เอามาส่งเลยแล้วนี่ยังไงเจ๊โอ
มี เพราะว่าได้ไอ้นี่ไงพาสปอร์ตพนมเปญไง
้
อ๋อ
ไม่ต้องเกรงใจไงอืมอืมพาสปอร์ตพนมเปญจุดเริ่มต้นอ่ะอืม
น่ะ น่ะเจ๊เป็นซะอย่างนี้เจ๊เป็นซะอย่างนี้อ่ะ
ก่อนที่จะไปได้ไซปรัสได้พนมเปญก่อนแล้วก็ไซปรัสแล้วหลังจากนั้นก็เข้าอังกฤษเลยเพราะไซปรัสเป็นส่วนหนึ่งไงอืม
สรุปแล้วคำว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องเก็งข้อสอบอีกต่อไป
อืม